เอาเลยครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนดูฮะว่ามีอะไรกลับมาสกาเมกาโลดอนนะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าไม่เอารอบนี้ไม่รู้จะเอารอบไหนแล้วนะครับเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยมันกลับมายากนะครับทุกคนแปดทีการันตีไอเทมแน่นอนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครดวงดีเนี่ยทีเดียวก็ได้เลยนะครับวิธีการเล่นก็คือเอาสองอย่างนะครับออกจากตู้นี้ไปแล้วก็หมุนนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะสักสองรอบแล้วกันว่าจะได้หรือเปล่า
Okay.
บางคนดวงดีนี่คือรอบเดียวได้เลยนะ พอละเพราะว่าผมมีแล้วนะครับไม่อยากเสียเพชรเยอะนะฮะกิจกรรมนี้นะครับหมดเขตในวันที่สามสิบกรกฎาคมนี้นะครับก็เปิดให้ซื้อยาวกันเลยนะฮะทุกคนนะยังไงก็รีบๆมาซื้อกันนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เข้ามาตอนนี้โคตรกวนเลยนะฮะก็คือกิจกรรม
Okay.
Top Up นะครับเติมครบสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรรับทันที skin มีดบินนะครับรองเท้าน้องเกือบสีดำนะครับอีแตะดำนั่นเองนะครับทุกคนนะกิจกรรมนี้เปิดให้เล่นแค่สามวันนะครับวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับผมยังไงก็รีบเติมกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบนะฮะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับ
ฮัลโหลครับ
เหรอครับโดดพีคเลยครับ
โหลดพีคเลยเหรอ
Okay.
แล้วพวกเองชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
พี่เวียครับเบอร์สอง
เวียสกลวัฒน์เหรอ
ไม่ใช่พี่
เฮ้ยทำไมไม่ใช่วะพี่อุตส่าห์เป็น เอฟ ซี นะเว้ย แล้วแล้วเบอร์สามชื่ออะไรครับ
ลงลงลง เอาเฮ้ยแย่งของเรานั่นเนี่ย
เออแย่งของกันทำไม บ้านมีตั้งเยอะแยะ ไม่ใครมีเสียงพัดลมด้วยอ่ะ
ไม่ผมผมผมนั่งอยู่หน้าวัดลม
ไม่เท่เลยไม่เท่เลยมีเสียงพัดลมอ่ะ
อันนั้นผมผมออกอะ
เออ
ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินได้ยินได้ยินชัดละ
โอเค ไม่ได้ยินเสียงสะท้อนอะเห็นไหม
ไม่พี่เหรอ
ไม่เบอร์สอง
เบอร์สองอะไรครับเบอร์สองผมครับ
เอ้ยเอ้ยมีคนมีคน อยู่บนบ้านหลังนี้ใช่เปล่า ขึ้นลุยเลยขึ้นลุยเลยขึ้นลุยเลยตามพี่มาเร็ว
เคเคกำลังตามไป
มันโดดลงปะอ๋อนี่อยู่นี่ ตามพี่มาตามพี่มา
โรงพยาบาลเหรอพี่
ล่วงล่วงล่วง
อืม เอาสไนผมหาย
เอ้ยมีคนมีคนมีคนตามพี่มาเร็ว
ใครใครเอาสไนผมไปครับ
พี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
เอามาเอาดิมาเอามาอยู่เนี้ย
เออ โอ้ยคน
เห็นปะเห็นปะพี่มาร์คให้เห็นปะ ลงหนึ่งลงหนึ่งเดี๋ยวพี่เจ็บพี่เจ็บพี่ขอพันยาก่อน
ไปเจอครับเจอครับ
ระวังนะมีตัวไกลด้วย น่าจะข้างบนพีค
เพื่อนบนพีคโอ้โห
เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดน
แต่แล้ว
แต่มันอยู่บนพีคตัวหนึ่งระวังด้วยครับ
โอเคโอเคพี่มีกระสุนสวย พี่เข้าเลยแล้วกันหิวมีดหิวปืนแล้วพี่อ่ะ เฮ้ยพี่เจอแล้ว
ตรงไหนครับพี่
หลังหินเห็นเปล่า
หลังหินอะ
ล่วงล่วงล่วง
พี่ระวังพี่ระวังพี่
ไม่ต้องกลัวตายมากับพี่อ่ะตายอยู่แล้วตายแน่นอน
เคเคเดี๋ยวผมผมยิงตรงเนินให้นะพี่ชาย
ขอขอปืนหน่อยครับ
หัวลั่นหัวลั่น
ล่วงแล้วนี่หว่าพี่ชายใครใครยิงมัน
พี่ยิงไง
โคตรเก่งโคตรเก่ง
หมายถึงมัน
พี่ฮะ
อ๋อ
พี่ครับกกกอซ่ากับ เอ็กเอ็ม แปดอันไหนดีกว่ากันพี่
แล้วแต่คนเล่นอ่ะแล้วแต่คนชอบ
อ๋อผมชอบเล่นเอ็กเอ็ม
พี่ชอบเอ็กเอ็มแปดมากกว่า
แปดนะผม ใช่ใช่มันมัน
เบอร์สามชื่ออะไรนะ
พี่บิวครับ
บิวใช่ไหมบิวกับเวียบิวอายุเท่าไหร่
สิบเอ็ดปห้าครับ
สิบเอ็ดปห้า โอ้ยเป็นพี่พี่นี่หว่าพี่อยู่ปสี่
โอ้โหเสียงขนาดนี้
พี่เรียนตกไงพี่อายุเยอะแล้วแต่พี่อยู่ปสี่อยู่เลย เฮ้ยมีคนชุบกันจริงๆด้วยตรงนี้เห็นเปล่า
พอ อืม เห็นแล้วครับ
ไปซุนมันไปซุนมัน เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงของขวา อยู่ตรงนี้เพื่อนอยู่ตรงนี้ โอ้ย
โอ้ยพี่ระวังจอ
ล้มล้มล้ม
สวยครับ มีตัวอีกไหม
น่าจะมี
พี่ที่ผมตัวหนึ่งพี่
อ๋อเจอละโอเคโอเคพี่กำลังไป
มันลงมาข้างล่างแล้วพี่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
น่าจะหนีอ่ะมันกลัวพี่ไง
โอ้เมื่อกี้ผมยิงหัวเข้าไปหนึ่งเม็ด
โมเปล่า
จริงแปดสิบห้า
เฮ้ยพี่ไม่เชื่อหรอกยิงหัวอะไรแปดสิบห้าปืนอะไร
เอ็กแปดอะ
เฮ้ยเอ็งแปดต้องยิงหัวร้อยกว่าแล้ว
ใช่ใช่
ใส่หมวกหรือเปล่าใส่หมวกหรือเปล่า
ก็ได้นะ
อืมอัดตัวไม่ได้ เอา
พี่ข้างล่างต้นไม้
สองเม็ดแตกสองเม็ดแตก
โอ้ยพี่ข้างหน้ามีอีก
ใช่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 ซ้ำเลยซ้ำเลย
ถนนถนน ถนนใช่ไหมครับ
ถนนพี่เคียมเอง
เฮ้ยมันเล่นบาเลตอะ
บาลีดเลยเหรอ
ไม่จะใช้อะ
เจ็บอยู่เจ็บอยู่โดนไปสองเม็ดเม็ดละสิบ
มันอยู่ตรงไหนอะพี่มันอยู่ตรงไหน
โคตรเจ็บ ทุย <laughs> อยู่อยู่หลังไอวอนปะ
ไอ้บอล
เฮ้ยหลังเรามี
ใช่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 
หัว
ล่วงล่วงอุ้ย
ล่วงหลังล่วงหลังล่วงหลังล่วง
ใครลาดใครลาดผม
ไม่น่าจะลาดนะพี่ยิงหัว
เย็ดผมกำลังจะยิงเลย
แล้วไอตัวหลังไอวอลตายยังอะ
พี่ยิงหัวเขาอยู่นะ
เดี๋ยวพี่ไปเก็บของก่อนดีกว่า ยาไม่ค่อยจะมี
โอ้ยเจอเจอเจอ
หมูสองอยู่อย่างไกลเลย กำลังไปใจร่มๆสวย
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง หัวแตกหัวแตกหัวแตก
สวยพี่สวย
บาเลต
เดี๋ยวพี่ขี่รถไปแป๊บนึง
มีรถอยู่อะตรงนี้ข้างหน้าน่ะ
วิ่งตามพี่มาคนนึงเร็วขี่รถกับพี่ด้วย
พี่บาเลตพี่
ไป
ยืนตาม
บนเนินนะพี่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแต่มันอยู่บนเนิน
ฝั่งลงสี่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โอ้อ๋อนั่นไงนั่นไงที่ที่เสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าจัดไปน้อง
เจ็บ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 โดนร้อยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
โอ้มันเล่นบาเลตพี่
พี่เห็นมาแล้วพี่เห็นมาแล้ว พี่เห็นมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ล่วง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 
มันไม่ได้อะเป็นไรวะ
สวยพี่
หัวลั่นไปอีกหนึ่งดิ เกาะสี่ด้วยสวย
เดี๋ยวพี่ผมคุยกับญาติแป๊บนึงนะพี่
คุยทำไมอ่ะไม่ต้องคุยหรอกคุยกับพี่ดีกว่า
เขาเขา เขาให้โทรหาแป๊บนึง
เฮ้ยรถมาข้างหลังเห็นเปล่า
เห็นแล้วพี่อุ้ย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 โอ้โดนชนปิ้วโอ้พี่ชาย
ไม่เป็นไร
มันจะตายแล้วพี่ชาย
มันขี่รถหนีเองชุบเองชุบเร็ว เองชุบเร็ว เอา เอาเองชนพี่อ่ะขี่รถตามมันขี่รถตามมันไป เอาไม่มีใครชุบเพื่อนเลย ชุบเพื่อนคนหนึ่งชุบเพื่อนคนหนึ่งปล่อยมัน ปล่อยมันไปก่อนตัวนั้นอะ
ต้องตามล่ามาเลยดิกลัวเลยล่ะ
ตามล่าเลยเหรอกลัวอะไรเล่าด้วย <laughs> มาทางนี้มาทางพี่ดีกว่า พี่ว่าเรายึดวงดีกว่าปล่อยมันไปมันขับรถเราตามมันไม่ทันหรอก
เราดักวงเอา
ใช่ใช่ใช่เองฉลาดว่ะไปขอบคุณครับเอ้า
บอกแล้วอย่าไป
เบอร์สี่ไปทำไม
แต่มีที่ชุบอยู่สิบแปดเหรียญนะ
Okay.
จัดไปต้องไปชุบที่นู่นอ่ะ
พี่
เฮ้ยพี่เจอคน
อุ้ยไอ้ดอบลงตรงหน้าเลยว่ะ
โอ้โหเจ็บหนักมาก
พี่ที่ผมหนึ่งตัวพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันวิ่งเข้าวงวิ่งเข้าวงมันจะแตกมันจะแตกมันจะแตก
เบอร์สามเบอร์สามไปชุบเลย จัดไป
นี่ข้าง
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งพี่ล่วงหนึ่ง
หลายคนมากอะพี่
ใช่เหรอ
พี่ล่วงหนึ่งแล้วที่ผมล่วงหนึ่ง หาหาหาต่อหาคนเข้าวง
บึ้มเฮ้ยไม่ตายใช่เลย
ผมแม่ง ล่วงตัวหนึ่งละ
สวย ใครยิงล่วงวะ ใกล้ๆพี่มี
พี่หลังผม ที่เนินที่เนิน หลังผมมีตัวหนึ่ง
ล่วง เอ็งเอ็งเคลียร์ไปก่อนตรงนั้นอะพี่เคลียร์ตรงนี้อยู่
โอ้ยมันมีไอ้วอลเยอะว่ะ อุ้ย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 เจ็บ
ล่วงล่วงล่วง เฮ้ยพี่โดนลัดเฉยเลย
เนี่ยเนี่ยมันลัดพี่เนี่ยไอไอตัวที่อยู่กับผมเนี่ยยิงมันยิงอยู่
ล่วงล่วงล่วง
ฮัลโหลชุบชีวิตหน่อยเดี๋ยวกูไปชุบ
มั่ง
พี่รอชุบชีวิตผมเลยนะ
เอาชุบหมดแล้วชุบทุกคนแล้ว
Okay.
เฮ้ยผมลัดคิวใครวะ
เฮ้ยบนป้อมยังมีอีกเหรอวะ
พี่ผมโดนเหรอผมไม่มีเลือดด้วยวะ
พี่เห็นแวบๆบนป้อมว่ะน่าใช่ด้วย
ใช่ใช่ใช่พี่มันโดดลงมา
ใช่ปะ ตายไหมตายเปล่า
ไปกับเพื่อนแล้ว เฮ้ย
น้อง
ผมไม่มียาใครมียาโอนให้ผมด้วย
ล่วงล่วงล่วงไกลๆล่วง
เพื่อนมียาไหมเพื่อน ว้ายจะตาย
อืมอย่างเจ็บอย่างเจ็บเพื่อน
ไอโบสิบห้าลูก
วิ่งเลยวิ่งล่อเลยวิ่งล่อเลยเดี๋ยวพี่ยิงมันเอง
ผมยาแบบ
เอา เข้าหัวเข้าหัว
สวย
อืม พี่ยืนล้อมอยู่ หัวละหนึ่งหัวละหนึ่งหัวละหนึ่ง
โอ้ยข้างๆเราก็มี
โอ้อย่างเยอะเลย
ล่วงอีกหนึ่งล่วงอีกหนึ่ง
ชุบกันให้ได้ชุบกันได้พี่เข้าชาร์จอยู่
ข้างๆเราแตกแล้วพี่ชาย
สวย
โอ้โหโคตรเดือด
อุ้ยอุ้ย สอนพี่หน่อยสอนพี่หน่อยสอนพี่หน่อย
โอ้พี่ชายผม มีหลายตัวมากเลยพี่ชาย
สอนพี่หน่อยครับสอนพี่คนหนึ่ง
ช่วยอยู่ผมช่วยอยู่พี่ชาย ได้เลย ระวังนะพี่ชายข้างหน้าเราก็มีอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโดนหลังแม่งเอ้ย
โอ้เยอะเยอะจัด
เอื้อเรียบร้อยพี่แตก พี่เซ็งเลยพี่จะอ้อมเอาไอ้ตัวนั้นอะ
ที่ผมแม่งดันอีกแล้ว
ดันเลยดันเลยดันเลย มันบอกกันอยู่ เออจังหวะนี้แหละเพื่อนจังหวะนี้แหละเพื่อน ต้องที่หนึ่งละสวย
สวย ที่หนึ่ง
ก็มาดิครับก็มาดิครับ เฮ้ยพวกเองแบกพี่ว่ะ
ใครแบกใครแบก
สุดยอดว่ะ
พี่พี่แบกโอ้
เก่งเกินไปแล้ว
โหเล่นกับพี่ได้ที่หนึ่ง
เล่นกับคนอื่นได้ที่หนึ่งเปล่า
เออที่โล
ที่โหลด้วย
ลงไปปุ๊บตายอ่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย